น้องด้งเด้งนะคะน้องหมูป่า เริ่มต้นเนี่ยพ่อน้องแป้งได้ซื้อน้องหมูป่าเนี่ยชื่อว่าด้งเด้งเนี่ยมานะคะ มีคนไม่เลี้ยงน้องพ่อน้องแป้งก็เลยซื้อมา ทีนี้แม่นาเห็นนะคะ แม่นาก็เลยเกิดรักและก็เมตตาน้องนะคะ ก็ได้ไถ่น้องจากพ่อน้องแป้งมานะคะ แต่ว่าก็ยังให้บ้านน้องแป้งเลี้ยงดูอยู่นะ ทีนี้ก็แม่นาก็ได้สั่งซื้ออาหาร หมูให้น้องกินนะคะ แล้วก็แม่นาก็ได้ทำกรงให้น้องนะคะทำห้องให้น้องนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้น้องเลี้ยงถูกปล่อยแบบนี้นะคะ เพราะว่าเลี้ยงถูกปล่อยเนี่ยน้องจะถูกทำอันตรายได้นะคะ มีอยู่วันหนึ่งน้องข้ามไปที่นาคนอื่นนะคะ เด็กวัยรุ่นเห็นเด็กวัยรุ่นขับมอไซค์ไล่ตามเลยนะคะ ดีที่น้องวิ่งเร็วนะคะ วิ่งมาบ้านเลย เขาไล่ตามเพื่อจะจับน้องเนี่ยเพื่อไปทำกินนะคะ เขาคิดว่าเป็นหมูป่าจริงๆนะคะ ทีนี้แม่นารู้เรื่องเข้าแม่นาก็เลยต้องทำบ้านให้กับน้องนะคะ เพื่อความปลอดภัยของน้องนะคะแม่เกียงต้องกราบขอบคุณแม่นานามากๆเลยนะคะ ที่ให้ความเมตตาน้องดงเด้งนะคะ